มีพี่ๆของเรานะครับสอบถามมาว่าตัวกล่องปลดล็อกของ Xuda สามารถดู tv ได้ไหมสามารถดูได้นะครับเพราะว่าตัวน้องสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนี่เลยนะครับมีหลายช่องให้เลือกเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถเปิดเต็มจอก็ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงกดที่รถยนต์ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น tv สดเลยนะครับความชัดวิดีโอต่างๆนะครับแล้วก็ความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมือถือของเราเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นโฆษณาของเขานะครับนี่นะครับตัวนี้สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆนี่เลยแนะนำเป็นตัวแรม4 ROM 64นะครับ tv เราก็สามารถโหลดได้แอปต่างๆเราก็โหลดมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น YouTube Netflix นะครับเราสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับผมถ้าสั่งไปแล้วสามารถติดตั้งเองได้เลยแค่แชร์เน็ตจากโทรศัพท์ให้ตัวหน้าจอรถยนต์ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นการใช้งานของตัวกล่องปลดล็อก Xuda สามารถดู tv ได้นะครับผมสามารถใส่การ์ดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและใครที่สนใจนะครับตัวปลดล็อกของ Xuda ผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับผมขอบคุณครับ